ดูสิ <laughs> มันนอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยเอ้ยนอนอยู่หน้าบ้านนี่เหรอฮะ นอนอยู่หน้าบ้านเองเหรอ ฮะ เพื่อนไปไหนหมดอ่ะฮะ ก้า เพื่อนไปไหนหมด เพื่อนไปไหนหมดอ่ะฮะ เพื่อนไปไหนหมดล่ะ เพื่อนไปไหนหมดกากา หืม ร้อนมากเลยอ้าวนอนแมบลง แมบใช่ไหม เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย เพื่อนกาก้าไปไหนหมดกาก้า ฮะ เพื่อนไปไหนหมด หืม เพื่อนไปไหนหมด อืม กินข้าวอิ่มยัง อิ่ม กาก้ากาก้า ก้า กาก้า ก้า กา มันไม่มองอ่ะฮะ เพื่อนไปไหนหมด โอ้ย มายุ่งกับหนูได้ไหม อย่ามายุ่งกับหนูได้ไหมใช่ไหม มาหาเห็บให้มาเดี๋ยว หาหาหมันให้มาแล้วเดี๋ยว มานี่เลยเดี๋ยว เดี๋ยว ก้า เหยียบมานี่แล้ว ก้า ก้า เหยียบมานี่แล้ว ก้า ก้า ขยับมานี่แล้วแล้ว หาอะไรอ่ะ เหยียบมาแล้ว แล้ว เหยียบมา เหยียบมาแล้ว เหยียบมาสิ บอกให้เหยียบมาไง เหยียบมา ฮะ ฮะ นี่